ครับสวัสดีครับวันนี้รอซ้อมครับสวัสดีพี่แมวครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่น้องเต้ยนะครับ
พอดีไฟดับพี่น้อง
ดีอังเอิร์ธแล้ว
ไฟดับก็เลยออกมาทางนอก
จกยังครับจกยัง
จก กางเกงครับปั๊บจัดระเบียบสังคม
ครับพี่น้องว่าวนัวหัวมวนครับ
ที่มันขั้นให้ไหม
แต่ละคนครับ
ไว้ตามไปหยมเนี่ยเหลี่ยมนี่
นี่ อย่างอีก
ไททานิก
โอ้ กากดิน เยี่ย
นี่พลังสำนักงานครับ ครับโควิดนะครับช่วงโควิดที่หน่อยหน่อยๆไปนะครับ
ไฟดับครับพี่น้องตอนนี้ไฟดับออกมาข้างนอกครับฮ้อน ไฟดับครับวันที่ซ้อมกับไฟดับแล้ว
โลกโลกมานั่น
อันล้อไฟมากับที่ซ้อมเลยครับตอนนี้ทาซ้อมอยู่เวทีก็เอาไปข้างนอกแล้วครับ
นี่เต็มสวนเนี่ย
มาหน่วยเดียว
นู้ใส่น้ำปลาอีกวะ น้ำปลากินได้ตลอดชีพ
นี่ครับมากระทบโลกครับ
ใส่คอเบิ้งเนี่ยไม่ได้เห็นโดนเป็นเนี้ยเลยวะ รักไหมเสนี่
เรือครับสวน
สุดพี่น้องมองไปเอากัน
โอ้ยผมบ่ครับเด้
อะไรครับอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ นั่งรูปอยู่
ถ่าซ้อมครับพี่น้องถ่าซ้อม
FC เย้
โอ้ยคุณนาย ขี้เหลือแห่บุญลงไฟ
ยังก่อน ยานสีชมพู
ขี้เหลือแห่บังไฟ โอ้ไทยเราเหยียดมันมึนหักเนาะ
จักรยานสีชมพู
อ้าวเฮ็ดไปพี่น้อง
โอ้ยยังไงครับไฟดับพี่น้อง
ไฟดับครับพี่น้องมันเฮ็ดอย่างบ่ได้ครับตอนนี้ ไฟดับไฟดับครับ ย่างกับปิดได้เรียบร้อย นี่ครับพี่น้อง เอาซ่อมครับวันนี้ขนของออกไปหมดแล้ว ยุ่งหนาแล้วครับ ยอดเจอยุ่งหนาหมด มันติดไฟดับอยู่ครับล้อซ่อมมันก็เฮ็ดเวทีถา มือน่าจะขึ้นซ้อมทั้งเวทีครับ อันนี้ก็ซ้อมมันนี่ไปก่อนครับไฟดับครับตอนนี้ เฮ็ดยังบ่ทันได้อยู่ครับ มาบ้านพักได้เที่ยงหุ่นละพี่น้องก็ว่าเฮ็ดธุระเฮ็ดอย่างต่างๆนานาถา คือล้อซ้อมบัด บรรยากาศล้อซ้อม นี่ครับเวทีห้องมาข้างนอกแล้วครับตอนนี้ติดไฟ ติดอย่างนี้ครับ ขนาดสันเจาะคุมทีม น่าจะได้ขึ้นเวทีมื่นหมดแล้วครับคิดว่า หาซ้อมแล้วครับพี่น้องเอ้ยเวทีเป็นกระหอมแล้วเหรอ ติดไฟกันแล้วเลย หลังคาพร้อม เป็นไงครับไอ้สันมือนี่ได้ขึ้นอยู่บ่นี่
แรกมอหน่อยเลยต้องปั่นหน่อยต้องปั่น
มือนี่ได้ขึ้นอยู่บ่ มือนี่ได้ขึ้นเวที กำลังเห็ดครับทีมงานเขากับกำลังทำงาน
พอแล้วพี่
โอ้ย
พี่ ร้าน พอแล้ว
นี่ครับ
ตรงก็เป็น มันจะกราบว่างามเลยกราบ โอ้ยถึงไม่แก่เราไม่ยากหรอก
เตรียมตัวครับเตรียมตัว
ได้ได้มันมากอ่ะ ยกยกให้มันหนำสอดให้ มารับไว้เราเนี่ยรับสมัคร
ได้อันนี้เรียบร้อยแล้วครับเตรียมตัว มือน่าจะได้ขึ้นครับพี่น้องคิดว่า ซ้อมขึ้นเวที
ไปเรียน
ครับพี่น้องมื่อนี้ ทีมผม วันนี้ขึ้นเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทายบรรยากาศเวทีเลยครับพี่น้อง วันนี้ขึ้นเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์ครบครับวันนี้อุปกรณ์ครบครัน ซื้อคีย์บอร์ดมาอีกแล้วพี่น้อง คีย์บอร์ดมาอีก ทำบุญด้วยอย่างนี้ได้แต่ของแล้วเนี่ย คีย์บอร์ดมาอีกแล้วครับ ทำความสะอาดเล็กน้อยครับ แกะสติกเกอร์ออกครับพี่น้อง กำลัง sound check ครับ ยอดเลยดิ อย่างนี้ครั้ง แยกฟังชัดเจนครับพวกนี้ครับขึ้นเวทีเรียบร้อยครับ ความสะอาดครับความสะอาดครับ ขี้ไหนยัง โอ้ย บอไหวไทยครับ เยอะครับ ขึ้นเวทีเรียบร้อยครับพอดีขึ้นเวทีเรียบร้อย น้าเรียบร้อยครับรอซ่อมมาเนี่ย ครับพี่น้องเอ้ยการเตรียมงานย้ายเวทีขึ้นไปแล้ว กำลังรอซ่อมครับพี่น้องตอนนี้ ของคนเลย หลังเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ยแบนอย่างกี่เกียร์นี่ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับคน
จับมือแฟนครับ
โอ้ คนของออกจากสตูครับลงลงครับ รอซ้อมครับ บรรยากาศครับบรรยากาศรอซ้อมนะครับ เราเตรียมตัว มามามาจับมือเลย <laughs> นี่นะครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทาซ่อมเพื่อนความคือเรียบร้อยแล้วครับ พี่ดิ่งกันมาแล้ว จังเมืองกันดีครับพี่น้องตอนซ้อมเต็มกันถ่าคนถ่านักร้องอยู่ <laughs> อ่างลากแบนอ่างลากแบน <laughs> โอ้ นี่นะครับพี่น้องซ้อมหนักครับรอบสุดท้ายแล้ว
ถ้าหันกล้องมาพี่นี่
ซ้อมรอบสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ไปเบิ่งซ้ำนั่นครับ คลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้นะครับกำลังซ้อมหนักอย่างหนักครับแบบคำเมนนะครับเพื่อรอชมผลงานนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็คือแน่ใจชาแนลนะครับฟ้องปตอดนำด้วยครับผม ขอบคุณมาไลฟ์ออนไลน์หลายๆเด้อ
ให้กินนี่ฝากพ่อใหญ่น้ำเน่ฝากช่องพ่อใหญ่น้ำเน่สตางค์ดนตรีเพชรแสงทองครับฝากด้วยนะครับเด้อเมื่อไหร่ก็ยังมาท่านใดน้ำมูอยู่ครับ
ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับมื้อนี้เขาว่าพอดีซ้อมไงแหละครับ ซ้อมหนักมากกว่านี้ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับขอบคุณครับ